วันนี้ actzeden จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่เมืองเก่าที่มีบรรยากาศสุดชิลติดทะเล ติดภูเขาบรรยากาศเป็นเอกลักษณ์ที่คามาคุระเป็น one day trip จากกรุงโตเกียวใช้เวลาการเดินทางเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆ เชิญชมครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เรามีแผน one day trip จากโตเกียวไปคามาคุระ หนึ่ง วัน เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกัน ก็เมื่อเราลงจากสถานีคามาคุระ station นะครับ เราจะนั่งรถไฟสายคลาสสิกเอโนเดนนะครับ นั่งเที่ยวเมืองคามาคุระ เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋ว one day pass นะครับ อ่านี่นะครับ กด language English อ่าเนี่ย one day pass อ่าใช่
แปดร้อยเยนนี่ไง
แปดร้อยเยน อ่า กดได้ทีละคนเหรอ นี่ไงกดนี่ให้สองคนไหม เออ กี่คน เห็นไหมเออ
คนเดียวนะไม่ต้องให้เขานะ ไม่ต้องกดให้เขา
โอเค นี่ครับ บัตรเป็นแบบนี้ครับ
ออกมาจากตู้แปดร้อยเยน
ไหนนี่ครับ บัตร one day pass ครับเอโนเดน
ก็ได้ทอนสองร้อย
โอเค ไป เข้ามาในสถานีเอโนเดนแล้วนะฮะ อ้าว ไปแล้ว <laughs> อ้าว อ่า ภายในสถานีก็มีร้านขายของน่ารักน่ารัก อ่า เดี๋ยวดูซิมันจะมีกาชาที่กดที่เป็นรูปรถไฟอันเนี้ย น่ากดไปเป็นของที่ระลึกนะ
มีนาฬิกาทรายปะ
<laughs> นาฬิกาทราย <laughs> เดี๋ยวไปตู้กาชาที่มันเป็นรถไฟอันนี้ดีกว่าเผื่อเก็บไว้ที่ระลึกแบบห้อย
ไม่ต้องกดอะไรแล้วเพราะกดไปแล้วสองพันกว่าบาทกดให้น้องนาง
โอเคเอาไปต่อ นี่มาแล้วครับรถไฟสายคลาสสิกครับเอโนเดนที่เราจะขึ้นกันวันนี้ น่ารักมาก เอาไปเข้าไปกัน นั่งนี่ได้แต่ว่าฉันจะรอถ่ายตรงนี้ ไป นั่งเลยครับ
お出口は左側です。 Thank you for using the Enoshima Dentetsu Line. The next station is Wadazuka, E N fourteen.
บอกว่าถ้าจากไข่ตกก็ขายได้
ถึงแล้วเมืองคามาคุระนะครับ วันนี้ ไม่เห็นฟูจิแน่เลยจากริมทะเล เพราะว่าอากาศอึมครึมมาก ในโตเกียวน่าจะมีฝนตก ให้ดูบรรยากาศเมือง นี่ครับ เฮ้ย เรากำลังจะไปคาเฟ่ครับ Canon Coffee ถึงแล้วครับ Canon Coffee Kamakura อืม ดูเมนูดูเมนูโอ้นี่ไอติมที่เราจะมากิน อ่า นี่ครับ โอ้สวยนะ สวยนะ นี่นี่นี่ ลงสถานีฮาเซเดินมาแป๊บเดียวถึงเลยครับ อ่า เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวไปดู ไปสั่งอาหารกัน เอ้ย สั่งเครื่องดื่มกัน โอ้ย มีเมล็ดกาแฟด้วยอ่ะ ซื้อเมล็ดกาแฟดีกว่า เออนี่มีกาแฟฟิลเตอร์ด้วย อะไรนะ コーヒードリップ อ่าおすすめミルクコーヒーラテホットラテ
ホットラテ。
ホットラテอ่า ホットอ่าอันนี้เนาะไอติมเนาะ อ่าคเร
いこ。はーい。
มันเป็นเครปอะ
เธอเอาเครื่องดื่มอะไร
เขาเก่าอีกอันหนึ่งโกโก้
เอ่อ โกโก้เย็นโกโก้ร้อน
นี่มันมีอันเนี้ย
ไอซ์โกโก้
あ、ホットだけ。
ホットホットホットโอเค
はーい。
โอเคお願いします。はい、
ベンチでお待ちください。
ありがとうございます。ไหนมาดูกาแฟเมล็ดกาแฟสิ เมล็ดกาแฟ อันนี้ seasonal blend ร้อยกรัมหกร้อยเก้าสิบเยน โอ้ถูกดีนะ มี special blend single origin curry blend body blend อืมต้องเอาสักอันแหละ ร้อยกรัมต้องไปลอง โอเคได้แล้วครับ ไอติม signature ของร้านนี้อ่าไม่ใช่ไอติมสิมันเป็นเครปเนาะเหมือนคล้ายเครปเย็น อ่าไป เขาบอกว่าโปรด be careful นะ อ่า ลาเต้โอเค นี่ครับได้ลาเต้ร้อนมาแล้วกับอากาศหนาวๆไป เกิดเหตุการณ์ เมื่อกี้ถือไอติมไอติมอันนี้อยู่อ่ะ น้องถือไอติมอันนี้อยู่นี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 ่ อันนี้นะแล้ว มันก็บินอ่ะเหยี่ยวมันก็บินลงมาจากตรงเนี้ย ปึ๊บคาบไปตรงนู้นเลยอ่ะ ไอติมตกเลยดูดิดูยังมีร่องรอยอยู่เลย โหดมาก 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 นี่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  เมื่อกี้มันบินมาจากเสาไฟฟ้าเลยนะนกเหยี่ยวเลยอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
มันบินไปแล้ว ฉันให้ฉันยืนรอมันปะล่ะ
บินไปแล้วเหรอ
ให้ฉันยืนรอปะล่ะ
เออเธอยืนยืนล่อมันมาสิเอาคอนเทนต์ <laughs> หลอกหลอกหลอก โอ้ โหดมากเลยมันมีนกเหยี่ยวด้วยเหรอ โอ้มันบินมาจากไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาลองกินกัน
นี่คือขนม
อ่ะ อันไหนไหนไหน
นี่คือเคฟ
อ่า
เคฟเป็นเป็นคุกกี้พระ
ครับ
แต่วันนี้กัดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ หัวมันเลยขาด
อ่ะ กินนะบิสมิลลาห์
พระอะ คุกกี้บ้านเราไหม
อืม อืมเดี๋ยวกรอบดีเอามาขอครีมครีมหน่อย
เออ แต่กรอบ ครีมเขาก็อร่อยอยู่แล้วไง
อืม
ที่เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องครีมอะ
อืม เดี๋ยว
นมเขาอร่อย
อืม
เป็นไง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวนกเหยี่ยวมันเล็งเราอยู่ปะเนี่ย
ยืนรอบปะล่ะ
กินอยู่หน้าร้าน
ให้ยืนรอบปะล่ะ
ไปไหนละ ไปดูสิ เจ้าของร้านต้องเอาไอติมที่ตกเนี่ยมาราดน้ำร้อนเลยให้มัน ไม่เลอะเทอะ ซื้อกาแฟ special blend ของร้านมาครับ อืม
ป้ายน่ารักมาก
อ่าโอเคไปไปต่อ ตกไทยร้อยกว่าบาทร้อยกรัมครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันที่ร้านนี้ครับแต่ร้านนี้เหมือนจะปิดเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปกินอยู่ดีมาถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยวรอรถไฟมาแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ
อ่ะ ถ่ายรูปแบบรางก่อนก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเคถ่ายรูปกับรางนะ
ไปน้อง
N eight.
อ่ะมาต่ออีกสถานีหนึ่ง ก็คือสถานที่เป็นฉากดังในการ์ตูนอนิเมะยุค เก้าสิบ ครับสแลมดังไง
ไม่รู้จักอ่ะ
<laughs> ให้ดูให้ดูบรรยากาศนี่ให้ดูบรรยากาศครับ ริมทะเลโหสวยงามมากวันนี้แต่วันฝนตก อ่า ข้างหน้าข้างหน้า เป็นฉากดังของอนิเมะเรื่อง Slam Dunk ครับ ที่มีรถไฟอิโนเดนผ่านตรงแยกนี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจในการวาดการ์ตูน บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ตรงมุมของอนิเมะ Slam Dunk คนก็ถือว่าไม่เยอะนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้กันว่าจะเป็นไง อ่ะถือว่าเป็นช็อตที่ถ่ายมุมยากมากกันเนาะ
ปรับเซียน
แล้วก็มีนี่มีเจ้าหน้าที่คอยแบบอำนวยความสะดวกคอยห้ามปราม <laughs> ในการลงไปบนพื้นถนน
ไปให้
ก็ไม่น่าซ้ายก็ไม่น่าซ้ายสุมิมาเซน <laughs> ไหน ของที่ระลึกเหรอ เป็นรถไฟเหรอ ที่ใส่กระเป๋าใช่ไหม
ไอจีใส่ดินสอ
เออที่ใส่ดินสอใส่กระเป๋า กระเป๋าใส่ดินสอ
อันนี้อะไร
เอาเป็นรูปรถไฟสิน่ารัก อันนี้นี่เนี่ยเนี่ยน่ารักพันห้านี่กระเป๋าใหญ่เออเป็นรถไฟเอโนเดน
แต่แต่สีเขียวนี่สวยไง
เออ อ่าเออเออโอเคโอเคเราเดินกลับมาสถานีนี้อยู่ดี
อันนี้อะไรเป็นโตะเหรอ
อ่านไม่ออกซะด้วย
เป็นโตะเป็นโตะต่อข้าว
เป็นโตะ อ่าอันนี้จิ๊กซอว์ โอเคมากดกาชาปองรถไฟเอโนเดนกัน
นั่นแหละ
อยากได้อันสีเขียว
เหมือนรถจริงที่สุด
original
สี่เหรียญเลย
สอง สาม สี่สี่เหรียญก็มาร้อยกว่าบาทนะ
หมุนให้สุดเลย ได้ปะ ได้อะไร
ฮึบ สีอะไรไม่ใช่รางมันอันนี้สีเขียวนี่
ได้แล้วได้ของเล่น
รางมันสีฟ้าแต่นี่สีเขียวนี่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 เห็นไหมสีเขียวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้เราก็นั่งรถไฟ เอโนเดนมาสุดสายนะครับมาลงเอโนชิมะนะครับ เป็นสถานีที่เราจะเที่ยวกันสถานีสุดท้ายและของวันนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝนปรอยปราย แต่ว่าเป็นสถานีที่แบบเชื่อมไปเกาะเดินไปเกาะอิโนชิมะนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า จะเดินไปถึงดีหรือเปล่าหรือว่าถ่ายกันแค่ตรงนี้พอเพราะว่าฝนมันตกนี่ครับทางเดินไปเกาะเอโนชิมะก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้มีขนมมีน้ำ โอ้โห อะไรเนี่ยน่ากินไปหมดโอ้มีเหมือนมีโปสเตอร์วันพีซเลยครับกดกาชาวันพีซแล้วนะครับ
เดี๋ยวใส่พริกไว้นะ
หนึ่งมาดูกัน อะไรอะไร มาแล้ว ฮึบ ได้ตัวอะไรตัวอะไร โอ้พลพลเรือเอก
อันไหน
นี่นี่ที่เป็นลาวาชื่ออะไรอาซาอาซา อาซาคุซุคุซุกิอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค นี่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 ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ จอมพลมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะนี่นี่ตัวนี้เออโอเคไปได้ไปต่อ นี่ข้างหน้าก็เป็นเกาะอิโนชิมะครับเราก็จะ อะไรนะเดินลงไป ลอดทางถนนข้างล่างไป <laughs> พูดไม่ถูกแล้ว <laughs> ฝนตกจะได้ถ่ายรูปหรือไม่รู้
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ซูมมั่วซูมเข้าออกซูมมั่วอีก
อะไรอ่ะ
ถ้าตรงไปก็เป็นเกาะ เอ่อเอโนชิมะนะครับ แต่วันนี้เนื่องจาก ฝนตก เราก็ขึ้นมาเดินเล่นกันตรงนี้แป๊บนึง
แต่เราจะโม้ละ
แล้วเราจะมูฟละ เพราะว่า
เดี๋ยวให้
ไม่ใช่ เมียเราจะไป ชิบูย่าชินจูกุท่าเดียว <laughs> เน้นจ็อบอย่างเดียว
ช้อปปิ้ง
<laughs> โอเคถ่ายบรรยากาศมาให้ดูครับ ประมาณนี้ อ่ะ
แต่น่ารักโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีเมืองนี้
เออ โอเคโดยรวมถือว่าน่ารักมากเลยครับถ่ายรูปสวย
ถ้าฝนไม่ตกก็จะดีมาก
มีทั้งริมทะเลมีทั้งบรรยากาศเมืองเล็กๆเนาะ
ของกินก็ดีคาเฟ
อ่าฮะใช่
่ น่ารักบ้านเมืองน่ารัก
น่ารักกาแฟอร่อย
แต่อร่อย
ก็ประมาณนี้ครับกับคามาคุระหนึ่งวันเที่ยวใกล้ๆโตเกียวนี่ one day trip โอเคเดี๋ยว
วันนี้ อุ้ย
เดี๋ยวขากลับแล้วก็ นั่งอิโนเดนกลับไปเหมือนเดิมแล้วก็เข้าโตเกียวประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ คามาคุระเย่
อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเช่ารถและขับรถไปเที่ยวกันที่คาวากุจิโกะห้ามพลาดครับ